มานี่เลยนะ นี่ มาให้พี่จันเล่นงานแกเดี๋ยวนี้เลยมานี่
ฤทธิ์เยอะนะมึงล็อกตัวไว้ อีห่าไส้ศึก มึงโดนอีกทีแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันขอเนี่ยฉันขอนะ
ขอเหรอไอ้กะเพราขอเหรอ
นะ นะ
มันรวมหัวศัตรูเป็นเมียศัตรูโดนแค่นี้ยังน้อยไปอืมนึกว่าแน่เอาเข้าจริงก็ไม่แน่กลัวแพ้สิ มึงต้องส่งมึงมาเป็นไส้ศึก
ไม่มีใครส่งฉันมาทั้งนั้นแหละ
ตอแหล เดี๋ยวกูจะง้างปากมึง
หยุดเดี๋ยวนี้แม่จัน
ครูครู
ข้าจัดการกับมันเอง คนอื่นไม่ต้องยุ่ง
แต่ว่ามัน
หน้าที่ของแม่จันคือนักร้องทำไมถึงไม่ไปทำ ไป
อีสคัน มาเนี่ย
แล้วมัวยืนทำไมล่ะไปเล่นดนตรีสิ
พ่อ
ไปให้พ้น ข้าเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้ข้าเห็นหน้าเองที่นี่อีก ไป ไปอยู่กับไอ้พวกขี้แพ้ชวนตีนั่น
แต่ว่าฉันเป็นห่วงพ่อนะจ๊ะ
ตอน พวกมันส่งเองมาดูข้ามากกว่าว่าข้าจะตอบโต้มันยังไง อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจ๊ะพ่อ
หุบปากแล้วไปซะ แล้วฝากไปบอกผัวเองด้วย ว่าถ้ามันคิดจะใส่ร้ายว่าข้าเป็นฆาตกรเป็นโจรเป็นเสือมันก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ย วิธีการหมาหมาแบบนี้เนี่ย พวกขี้แพ้ชวนตีมันใช้กัน
แต่ต่อให้ฉันไม่พูดยังไงพวกนั้นก็ไม่ฟังหรอกนะจ๊ะพ่อ แต่ถ้าพ่อไม่ได้ทำพ่อก็ต้องพิสูจน์ แล้วพวกนั้นก็จะยอมแพ้ไปเองนะจ๊ะพ่อ ถ้าพ่อไม่ได้ทำ พ่อก็ต้องพิสูจน์นะจ๊ะ
เอ้ยทับทิม
พ่อ
ข้าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ พวกมันต่างหาก ที่ต้องไปให้พ้นจากปากน้ำโพ ไปสิ
พ่อ
ไปให้พ้น ไปสิเว้ย ไม่งั้นข้าจะตีเองไม่ยั้ง
ทับทิมทับทิมทับทิม ทับทิม ไปเถอะ ยิ่งเองขุดเรื่องนี้มายั่วโมโหครูครูก็ยิ่งจะเกลียดเอง ข้าจะอยู่ที่นี่คอยดูแลครูให้ เองไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวข้าจะคอยส่งข่าว
นะ
เออนะไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันเป็นห่วงพ่อนะจ๊ะ
เองไม่ต้องมามารยา เองกับข้ามันขาดกันแล้วเว้ย อีนี่ละคุณ
ชื่อโทนเจ้าพระยากราบวันทาตรงหัวใจ ให้เสียงร้องนี้ไป สู่ใจท่านเบิก
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ให้นานา พร้อมจะขับบรรเลงเพลงจากใจ ชื่อโทนเจ้าพระยาฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้ฝันถึงละเมอ แม้เธออยู่ห่างไกล ฟ้าจะมืดดำ หนาวจะปวดใจ ให้โทนเข้าไปเคียงข้างกาย